ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีกล้องขนาดเล็กใช้ในบ้านมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องยี่ห้อ Arpha นะครับ เป็นรุ่น พี หนึ่งหกศูนย์ เป็นในเครือของ เอ แซด Dome ในเครือของ Lingtu เข้าใจว่าเขาเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนะครับ ตัวนี้มาในแบรนด์ Arpha นะครับ Arpha ผมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่ายังไง ตัวนี้อ่านว่า Arpha นะครับ เป็นกล้อง Wide Screen ก็ดูหน้าตาค่อนข้างสวย ตัวนี้ผมติดกับเหล็กนะ เขามีแม่เหล็กตรงฐานที่แรงมากนะครับ เนี่ย สามารถที่จะติดได้สบายๆ ตรงนี้เลยไม่หล่นแน่ๆนะครับ ทดสอบมาแล้ว ลักษณะตัวกล้องก็เป็นทรงที่เอาไว้กับเฟอร์นิเจอร์ทั่วๆไปตั้งแปะ หรือว่าเอาไว้กับรถยนต์ก็ได้นะครับ สำหรับตัวนี้ฟังก์ชันเด่นๆของเขาก็คือเป็นกล้อง สี่ เค นะครับ Ultra เอช ดี สี่ เค Wi-Fi ค่อนข้างชัดนะครับ เขาเขียนว่า Panoramic แปด เมกะพิกเซล ตรงนี้จะเป็น Arpha Cloud Service นะครับ Cloud Push Cloud Record Cloud Playback ตรงนี้ก็ฟังก์ชันข้างหลังนะครับ เป็นจุดเด่นๆนะ ก็คือ Ultra เอช ดี สี่ เค ตรงนี้หูความละเอียดสูงมาก เมื่อเทียบกับกล้องที่เป็นกล้องตามบ้านนะ ความละเอียดสูงจริงๆนะครับ แล้วก็ Human Detection ก็คือตรวจจับความเคลื่อนไหวของบุคคลนะครับ สามารถโต้ตอบได้สองฝั่ง แล้วก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับ Alexa ได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นกล้องที่อยู่ในแอป Smart Life นะครับ แอป Tuya นะ ก็จะสามารถใช้งานฟังก์ชันข้างในนั้นได้นะครับ แล้วก็เป็น Magnetic ก็คือแม่เหล็กตรงฐานแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันถัดไปก็คือเป็น Clear Night Vision ก็คือมี หก Infrared นะครับ แล้วก็มีความสามารถในการแจ้งเตือนได้นะครับสำหรับกรณีที่เจอความเคลื่อนไหวนะ มีความสามารถในการ detect เสียงเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือมีเสียงเขาก็ detect ได้เช่นเดียวกันบันทึกเสียงได้นะครับ แล้วก็ถัดมาสามารถที่จะใส่ micro เอส ดี card ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็ตามนี้ ฟังก์ชันของเขามีให้เล่นค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ภายในกล่องจะมีคู่มือมาให้คู่มือละเอียดมากนะครับ เท่าที่ผมอ่านดูนะ เขามาแบบนี้เลย แล้วก็ละเอียดวิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยาก ถัดมามีสองกล่องด้านในนะครับ ในนี้เป็นกล้องผมเอาออกมาละ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอุปกรณ์ accessory นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อยู่เล็กน้อย จะมีหัวชาร์จนะครับ เป็นหัวชาร์จขนาดมาตรฐานเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นหัวชาร์จที่เสียบไฟบ้าน แล้วก็ output นะครับ ไฟออก ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ กล้องตัวนี้กินไฟน้อยนะ ห้า วัตต์เองนะครับ ก็ถือว่าโอเค หัวชาร์จหนักแน่นดี ดูแข็งแรงนะครับ สายชาร์จตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จที่ดูสวยงาม เป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับ สวยดีปกติสายตรงนี้ก็ยาวประมาณ สาม เมตรครับ เหมือนสายในรถยนต์เลย ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องอะไรกันไหมนะครับ ให้สายมายาวมาก ตรงนี้มีน็อตกับพุกมาให้ครับ แล้วก็มีตัวที่ติดกับผนัง เขาบอกว่าให้ขันตรงนี้ติดกับผนังก่อนนะครับ เป็นเหล็กนะ หลังจากนั้นก็เอากล้องไปแปะเลยนะครับ พอขันตรงนี้ติดกับผนังแล้วก็แปะ เนี่ยครับ แปะอย่างนี้เลยอุ้ยแม่เหล็กแรงมาก ตรงนี้จะให้ส่วนที่เป็นยางมาให้ด้วย แต่ไม่ใช่กาวสองหน้านะ เข้าใจว่าเป็นยางนุ่มๆเฉยๆ เพื่อที่จะไม่ทำลายตัวพื้นผิวนะครับ กรณีที่เราเอาไปแปะพื้นสีพื้นรถยนต์หรือข้างตู้ เขาก็จะมีฟองน้ำหรือยางนุ่มๆตรงนี้แปะอยู่นะครับ ด้านล่างตรงนี้เขียนว่า Arpha โมเดล บี เอฟ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ Input ห้า โวลต์ แล้วก็มี Serial Number อยู่ตรงนี้นะครับโอ้ตัวกล้องค่อนข้างดูสวยด้านหลังเป็น speaker มีปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ฝั่งทางขวาของกล้องนะครับ จะเป็นที่ใส่ ที เอฟ card Micro เอส ดี card ใส่ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็มีเท่านี้เลย จุดที่รู้สึกว่าสวยแปลกไม่เหมือนใครคือตรงนี้ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียม ออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับ เป็นทรงกลมนะ ผมยังไม่ได้แกะตัวฟิล์มเลย โอ้ สวยดี ตรงนี้ถือว่าเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ได้หลายๆแบบเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงาเงามันๆหน่อย เช็ดแล้วจะสวยงามมาก ลองดูบริเวณหน้ากล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แสง แล้วก็มีไมโครโฟนอยู่นะครับ เขียนได้สวยดี ตรงนี้เป็นสแตนเลสหรืออลูมิเนียมนี่แหละนะครับ ที่เขาทำออกมาสวยๆ ตรงนี้เป็นเลข แปด นะ แปด เมกะพิกเซล ตรงนี้นะครับ วิธีใส่ memory card นะครับ ให้คุณดูรูปตรงนี้ ก็จะมีรูปทรงเดียวกับ memory card นะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับ ใช้เล็บจิกเข้าไป โอเค หลังจากนั้นเสียบอะแดปเตอร์ครับ สายเขายาวจริงๆนะครับ สายที่ให้มาเนี่ยยาว สาม เมตรเป๊ะพอดีนะครับ อ่า โอเค พร้อมนะครับ ตอนนี้กล้องเริ่มทำงานแล้วนะครับ สังเกตดูไฟตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินติดนะ เขาบอกว่าให้ใช้แอป Tuya นะครับ ผมก็จะใช้แอป Smart Life จริงๆ น่าจะได้ทั้งคู่นะ ขออนุญาตลองแอปที่ผมใช้อยู่ก่อน เพราะว่าผมใช้กับแอป Smart Life โอ้ มาแล้วครับ เขา detect เอง ไม่จำเป็นจะต้องกดเครื่องหมายบวกด้วยนะ เขา detect เจอกล้องอัตโนมัติ เข้าใจว่ามี Bluetooth Edge นะครับ ปกติแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเปิดอุปกรณ์ใกล้ๆกับมือถือ Bluetooth Edge จะเชื่อมกันนะครับ สัญญาณ Bluetooth จะมาก่อนเลย กดเพิ่มเลยครับ เยี่ยมเลย ผมรู้สึกว่าอึ้ง กล้องมาแบบนี้แล้วรู้สึกว่าชอบครับกับกล้องที่อยู่ในแอป Smart Life
Waiting to connect.
ผมใช้แอป Smart Life อยู่แล้วอะตอนนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ MagMan สอง นะครับ ถัดไปเขาขึ้นมาเองเลย ไม่จำเป็นต้องกดอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเหมือนพวก Smart Device
Connecting to Wi-Fi.
โอเคกำลังเชื่อม Wi-Fi อยู่นะครับ
Wi-Fi is connected.
เยี่ยมเลย เชื่อมต่อแล้วรออุปกรณ์คุยกัน เพื่อ add เข้าระบบ Smart Life
Pairing is successful.
มาแล้วครับ
You can start using your camera now.
ว้าว เยี่ยมครับ อยู่ในแอป Smart Life เป็นอุปกรณ์ในเซตของแอป Smart Life ด้วยนะครับ ลองดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ กล้อง Ultra Wide มากๆ ตอนนี้สังเกตดูพื้นที่แคบๆ แต่ว่าพอดูผ่านกล้องเนี่ย กล้องมองเห็นขอบทั้งหมดเลย ขอบขวาเนี่ยเห็นถึงกล่องสีส้มเลย แล้วก็ขอบซ้ายเนี่ยเห็นถึงจอเลยนะครับ เยี่ยมเหมาะกับการเอามาไว้ในพื้นที่แคบๆนะ เขาจะมีเมนูอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ สามารถปรับเป็น เอช ดี หรือ เอส ดี ได้ เอส ดี ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูกล้องวายมากนะครับ มุมกว้างจริงๆ ผมไม่เคยเจอกล้องในบ้านที่มุมกว้างขนาดนี้เขาทำออกมาเพื่อตอบโจทย์มุมแคบๆนะ เช่นโต๊ะเคาน์เตอร์คิดเงิน หรือไม่ก็บริเวณหน้าทีวีโต๊ะทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาบันทึกได้ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ ถัดมาตรงนี้จะมีปุ่มเสียงสามารถเปิดฟังเสียงได้ครับ เสียงจากกล้องนะ ออกโอ้เสียงก็โอเคดังดีเพราะว่าผมไม่ได้เปิด speakerphone ของตัวมือถือนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเปิด speakerphone น่าจะดังกว่านี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นซูมครับ ซูมเต็มจอนะครับ ตอนนี้ก็ซูมเต็มๆเลย ขยายภาพนั่นเอง ตัวนี้เป็นการกลับภาพครับ สามารถที่จะดูแบบนี้ได้ สังเกตดูไหมครับ ภาพเขาวายมากๆนะครับ แล้วก็ถัดมาบริเวณนี้จะเป็นการกดชัตเตอร์บันทึกภาพนะครับ ก็วิวอัลบั้มได้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นกดพูด โอเค เสียงดังมาก อ่ากดปิดครับ ปิดตรงนี้ด้วย แล้วก็ถัดมาครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูนะครับ เป็นเมนูที่เอาไว้ควบคุมกล้องทั้งหมด เมนูแรกเอาไว้ดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นแกลเลอรี่ เอาไว้ดูภาพ ตัวนี้เป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นวิดีโอย้อนหลัง กด play ดูได้นะครับ ก็เสียงเมื่อสักครู่ค่อนข้างที่จะกังวานพอสมควรนะครับ แล้วก็ถัดมาธีมครับ ธีมตรงนี้ก็คือเป็น Light Mode กับ Dark Mode ปรับเป็นมืด ปรับเป็นสว่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Light Mode นะครับ ถัดมา Private Mode ก็คือสั่งให้กล้องหลับ หลับกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็คือเป็นประมาณว่า Standby Device in Sleep Mode เราสามารถเปิดได้ทันทีนะครับ เขาเชื่อมต่อ Wi-Fi สัญญาณอ่อนแบบ Wi-Fi Low Signal อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นโหมด Wi-Fi พลังงานต่ำเขาสามารถที่จะหลับแบบนั้นได้นะครับทุกวันนี้เขาทำพลังงาน Wi-Fi ให้รู้สึกว่าปลุกกล้องตื่นได้ตลอดเวลา ซึ่งเขาก็ใช้เทคโนโลยีนี้นะครับ ก็โอเคนะ เยี่ยมเลยนะครับ ถัดมามองเห็นสีในกลางคืนก็คือเป็นอินฟราเรดครับ อินฟราเรด on อ่านี่นะครับ เมนูนี้เป็นการเปิดให้อินฟราเรด on นะครับ ถึงแม้ว่าจะสว่างอยู่ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ auto นะ พอเปิดอินฟราเรด on เขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยที่เขาไม่มีไฟแสงขาวส่องนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอินฟราเรดอย่างเดียวนะครับ ปิดอินฟราเรดไปให้เป็น auto ไปก็โอเคประมาณนี้นะครับทำงานได้เร็วดี Device Volume ปรับ volume ของอุปกรณ์ที่หน้ากล้องนะครับ เสียงหน้ากล้องจะให้ดังแค่ไหน ถัดมาเป็นการตรวจจับความเคลื่อนไหว โอเค ตอนนี้มีข้อความขึ้นที่มือถืออีกเครื่องนะครับ เป็นการบอกว่ามีความเคลื่อนไหวที่หน้ากล้องอุปกรณ์ที่อยู่ในแอป Smart Life นะครับ ตอนนี้ก็โอเค ถัดมาเป็น Detect เสียงครับ ถ้าเราเปิดโหมดนี้ก็จะมีการ Detect เสียงว่ามีการพูดเสียงดังขึ้นมานะครับ ก็โอเคนะ มีข้อความเตือนขึ้นมานะครับ สามารถเปิดได้ทั้ง Detect ความเคลื่อนไหวหน้ากล้องผ่านเลนส์แล้วก็ Detect เสียงด้วยนะครับ ตอนนี้ปิดไปก่อน แล้วก็ถัดมาครับ เป็นเรื่องของ Silent สามารถเปิด Silent หน้ากล้องได้อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมา Edit ครับ โอ้ Edit ปุ่มเพิ่มได้นั่นเองในหน้าเมื่อสักครู่ คุณสามารถเอาปุ่มอื่นๆ ของอุปกรณ์อื่นๆ มาใส่ในนี้ได้นะ เพื่อความรวดเร็ว สามารถที่จะเปิดปิดสวิตช์ได้ทันทีนะครับ เยี่ยม รู้สึกว่าพอเราเปิดกล้องดูแล้วก็เจอว่ามี Detect อะไรก็ตาม เราสามารถที่จะปิดไฟได้เลยนะครับ เห็นจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครไหมครับ ผมรู้สึกว่าจุดเด่นในมุมของการเพิ่มปุ่มนี้เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ไฟแตงโมที่ผมใช้อยู่ ผมตั้งชื่อว่าไฟแตงโมนะ ปิดอยู่นะครับ ผมสามารถที่จะเปิดปิดในตอนนี้ได้เลย ก็คือตอนนี้ผมดูกล้องอยู่รู้สึกว่ามีความเคลื่อนไหวมีขโมยมานะครับ ผมอยากเปิดไฟเพื่อที่จะให้เห็นว่ามีคนอยู่บ้านผมก็สั่งเปิดเลยอ่ะเยี่ยมไหมครับ ตอนนี้คือผมสามารถสั่งเปิดไฟแตงโม ซึ่งเป็นไฟที่คอนโดผ่านกล้องได้เลยนะ ตอนนี้กล้องก็มองดูอยู่ ถ้าเกิดมีคนผ่านไปผ่านมาก็สั่งเปิดไฟ สั่งปิดไฟที่หน้านี้ได้เลยนะครับ เขาสามารถเพิ่มปุ่มมาเพื่อให้ควบคุมอยู่หน้ากล้องได้ รู้สึกมันเยี่ยมมากๆเลยครับ เวลาที่เราดูกล้องอยู่ มีความเคลื่อนไหว มีคนเดินผ่านไปผ่านมา เราต้องการที่จะเปิดไซเรนก็ได้ คุณก็เอาปุ่มไซเรนมาตั้งไว้ตรงนี้ คุณจะเปิดไฟ คุณก็เอาไฟมาใส่ตรงนี้ แต่ต้องเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในแอป Smart Life อย่างเดียวนะ เขาสามารถที่จะเพิ่มปุ่มมาใช้ร่วมกันหน้ากล้องตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาทางซ้ายมือครับจะมีตะกร้าให้สั่งซื้อคลาวด์ซื้ออะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายบริเวณนี้ทางซ้ายสุดก็คือเป็นการตรวจสอบความเคลื่อนไหวที่เขาเจอเขาก็จะขึ้นเป็นข้อความ alert อยู่ตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีครับ เป็นแอปที่ add มาใส่ในแอป Smart Life ได้ ผมรู้สึกว่ามันสะดวกจริงๆนะครับ แล้วก็สามารถสร้างซีนอื่นๆ เชื่อมกับอุปกรณ์อื่นๆได้ สามารถเพิ่มปุ่มได้นะครับ ทุกอย่างโอเคดี ลองทดสอบอินฟราเรดครับ อินฟราเรดของกล้องก็ค่อนข้างชัดนะครับ สว่าง สว่างจ้ามาก เขามีอินฟราเรดหกดวงนะครับ ตอนนี้สังเกตดู เขาสามารถให้แสงได้สว่างสุดๆเลย อินฟราเรดทำงานก็จะมีไฟสีแดงอยู่หกดวงนะครับ ที่เขาส่องได้ชัดเพราะว่าอินฟราเรดเขาเยอะ เราสามารถปิดไฟสีน้ำเงินได้นะ คุณสามารถที่จะปิดได้กรณีที่ติดไว้ในห้องนอนนะครับ คุณจะสามารถใช้งานกล้องตัวนี้ได้ง่ายๆ ผ่านแอป Smart Life นะครับ หรือ Tuya Smart ก็ได้ กดเข้ามาที่กล้องตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะพยายามดึงวิดีโอจากกล้องที่หลับอยู่ขึ้นมาโชว์ ตอนนี้อย่างของผมเนี่ย ผมเปิดเข้ามาแล้วจะเห็นกรอบรูปภาพด้วยนะ ก็จะมีการตรวจจับบุคคล อย่างคนเนี่ยเดินไปเดินมาเขาก็จะมีการตรวจสอบ แล้วก็ตรวจจับนะครับ จริงๆ ถ้าผมเปิดโหมด alert เนี่ยเขาก็จะ alert ตลอดเวลาว่าเจอคนเดินผ่านไปผ่านมานะ มีกรอบแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดี คุณจะปรับยังไงก็ได้ แจ้งเตือนเป็นข้อความเป็นเสียงก็ได้นะครับ เขาทำงานได้เร็วดี มุมกว้างด้วย กล้องตัวนี้กว้างมากนะครับ นี่คือผมติดไว้มุมห้องเห็นทั้งหมดเลย เห็นตั้งแต่ขอบซ้ายจนถึงขอบขวาชัดเจนมากนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นกล้องที่ให้มุมได้กว้างมากนะครับ ตอนนี้ผมถือกล้องส่องไปด้านหลังอยู่ รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเห็นมุมทั้งสองฝั่งนะครับ เกือบจะทั่วห้องเลย ไม่มีกล้องรุ่นไหนที่ให้ได้ขนาดนี้นะครับ เหมือนเขาทำออกมาเพื่อให้เป็นกล้องที่เอาไว้ส่องเด็กส่องผู้สูงอายุในห้องแคบๆ หรือบริเวณโต๊ะทานข้าว เพื่อที่จะเป็นกล้องที่เอาไว้โต้ตอบคุยกันนะครับ ฉะนั้นเวลาที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยก็จะไม่เห็นเฉพาะหน้านะ จะเห็นหลายๆอย่างเห็นมุมกว้างด้วยนะครับ เหมาะกับการสนทนามากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกนะสำหรับใครที่ต้องการกล้องใช้ในบ้านนะครับ กรณีที่ต้องการที่จะเอาไว้ดูลูกดูหลานดูผู้สูงอายุ ผมว่าเหมาะมากนะครับ หรือจะเป็นกล้องโต้ตอบบริเวณประชาสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าใครมาหน้าออฟฟิศแล้วมาสอบถามดูนะครับ ว่าติดต่อใครอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับกล้องตัวนี้ กล้อง Arpha ก็เพิ่งวางขายนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับแอป Smart Life ได้ ผมรู้สึกว่าลงตัวพอสมควร สามารถที่จะควบคุมได้ในแอปเดียวเลย ก็เอามาฝากประมาณนี้นะครับ ผมจะเอาไปติดที่บ้านโดยที่ผมก็จะใช้กล้องตัวนี้ไปติดข้างตู้ซึ่งเป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย ลงตัวพอดีนะครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ ท่านใดมีคำถามสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ เป็นกล้องที่เชื่อมต่อง่ายใช้ง่าย ทุกคนใช้ได้แชร์กันได้นะครับ ผ่านแอป Smartlife ลงตัวมากๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการสินค้าก็สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสั่งได้เลยนะครับ เขามีโปรโมชั่นอยู่ช่วงนี้กำลัง flash sale อยู่นะ สามารถที่จะกดเข้าไปดูก่อนได้นะครับ หรือถ้าไม่รีบก็แนะนำให้รอช่วงโปรโมชั่นนะครับ จะได้ราคาถูกกว่าเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ